The Moon Witchery สวัสดีนะคะ คลิปคลิปนี้ก็เป็นคลิป random นะคะ หัวข้อก็คือสิ่งที่อยู่ในใจของเขาตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีคุณไหมเกี่ยวกับคุณไหมเนาะ โอเค เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ โอเค อันนี้ก็คือไพ่หน้าไพ่ที่หมอเปิดเบื้องต้นไว้แล้วนะคะ เป็นคำใบ้แล้วก็ลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องระหว่างคุณหรือเขานะคะ เออคุณกับเขาช่วงนี้อาจจะมีการไปออกเดทหรือว่าไปดินเนอร์ ไปทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ manifest ก็คือ อาจจะมีการขอพรจากจักรวาลหรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อืม หรือพยายามคิดว่าแบบเออ นี่คือสิ่งที่คุณอยากได้ คุณต้องการอะไรบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็ธาตุลมนะคะ อาจจะมีความส่วนเกี่ยวข้องระหว่างคุณหรือเขานะคะ มิถุนตุลกุมเนาะ ลัคนาราศีเพิ่มเติมที่อาจจะเกี่ยวข้องระหว่างคุณหรือเขานะคะ ในคนที่เข้ามาดูคลิปคลิปนี้เนาะ กรกฎนะคะ ราศีลัคนาราศีกรกฎ ลัคนาราศีกัน ลัคนาราศี ตุลนะคะ ลัคนาราศีพิจิก ลัคนาราศีธนูนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมอีกนะคะ ว่ามีลัคนาราศีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูซิว่า ชีวิตของเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ชีวิตของเขาคนที่คุณนึกถึงตอนนี้ เป็นยังไงบ้าง ชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ สามถ้วยนะคะ สอง ไม้แล้วก็ เอ่อ เด็กถือดาบนะคะ ใต้สำรับเป็นสิบถ้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เอ่อ ตอนนี้ชีวิตของเขาน่าจะอยู่กับเพื่อนฝูงค่อนข้างเยอะนะคะ ไปสังสรรค์ไปกินเที่ยวเล่นดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตที่สนุกสนาน อาจจะมีเรื่อง ให้เฉลิมฉลองแสดงความยินดีอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ มีการคิดวางแผนรอคอยอะไรอยู่ นะคะ อืม เพื่อที่จะต้องตัดสินใจนะคะ เหมือนจะต้องตัดสินใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วงนี้อาจจะอยู่กับครอบครัวค่อนข้างมาก หรืออยู่กับคนรักก็ได้เหมือนกันนะคะ มีความสุขกับครอบครัว มีความผูกพันอบอุ่นดีนะคะ อืม นี่ก็คือชีวิตของเขาตอนนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า สิ่งที่อยู่ในใจของเขาตอนนี้คืออะไร นะคะ สิ่งที่อยู่ในใจของเขาตอนนี้นะคะ คืออะไร คือเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไรนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขาตอนนี้ คนที่คุณนึกถึงนะคะ คือเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไรนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจของเขาตอนนี้คือเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไร หนึ่งไม้ หนึ่งไม้นะคะ เจ็ดเหรียญ The Lover สี่ดาบ The Chariot ใต้สำรับเป็นราชินีถ้วย เกี่ยวข้องกับธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีมิถุน ราศีกรกฎ ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน หมอรู้สึกว่า สิ่งที่อยู่ในใจของเขาตอนนี้คือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การคิดพิจารณาที่อยากจะให้ชีวิตเติบโตมากขึ้น หรือรักษาความสัมพันธ์ให้ไปไปต่อได้ หรือจะทำไงให้มีเงินเพิ่มมากขึ้น ซึ่งหมอคิดว่าเกี่ยวกับเรื่องรักษาความสัมพันธ์มากกว่านะคะ พอได้เจ็ดเหรียญแล้วต่อด้วย The Lover นะคะ เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ พอช่วงนี้สิ่งที่อยู่ในใจของเขา เขาหรือคนที่เขาคุณนึกถึงเขากับคนที่เขาคนที่เขานึกถึงเนี่ยนะคะ มีความนิ่ง มีความนิ่งแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ แล้วอาจจะอยู่ห่างไกลกันด้วยนะคะ The Chariot เดี๋ยวขอดู The Chariot หน่อยว่าคืออะไรนะคะ ขอหนึ่งใบกับ The Chariot หน่อย The Chariot คืออะไร หนึ่งเหรียญ The Lover คืออะไร ขอหนึ่งใบกับ The Lover สองไม้นะคะ เหมือนได้ตอนแรกเลยเนาะ สองไม้คืออะไร สองไม้คือ The World The World คือ ราชาเหรียญ เกี่ยวข้องกับธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนเกิดวันเสาร์ ได้ The World นะคะ หมอรู้สึกว่าเหมือนสิ่งที่อยู่ในใจเขาตอนนี้เหมือนเขาอยากเริ่มต้นใหม่ค่อนข้างเยอะนะ อยากได้รับโอกาสอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ มีการรอคอยวางแผนอะไรอยู่ เกี่ยวข้องกับทางไกล มีเรื่องระยะทางแน่นอน คนทางไกลก็ได้เหมือนกัน เหมือนรอคอย เพราะว่ายังรู้สึกมั่นคง ยังจริงจังอยู่ ยังคิดถึงนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ ยังรักอยู่ ยังคิดถึงอยู่ เขามีคนรักนะคะ มีคนที่เขารัก แล้วก็คิดถึงค่อนข้างมาก เดี๋ยวมาดูซิว่าสิ่งที่อยู่ในใจของเขาคือเรื่องอะไรอีกนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจของเขาคือเรื่องอะไร สามถ้วยมาอีกแล้วเหมือนเมื่อกี้เลย ราชินีไม้นะคะ เจ็ดไม้ เด็กถือดาบ Justice The Sun ใต้สำรับเป็น The Star เจ็ดไม้คืออะไรหมอขอดูเจ็ดไม้หน่อย ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เจ็ดไม้ เจ็ดดาบนะคะ เจ็ดไม้ เจ็ดดาบ เจ็ดดาบคืออะไร เจ็ดดาบคือ เจ็ดดาบคือชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เจ็ดดาบคืออะไร The Temperance ราศีธนูนะคะ The Temperance คือ ราชินีดาบ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม เกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีตุล ราศีสิงห์ คนเกิดวันอาทิตย์ได้ ชาวธาตุลมได้เหมือนกัน เหมือนเขามีเรื่องแสดงความยินดีเฉลิมฉลองอะค่ะ มีความสุขอยู่ อาจจะเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานเขา หรือใครสักคนหนึ่งที่เขารู้สึกมี passion ด้วยก็ได้นะคะ อุปสรรคปัญหาอาจจะ มันมีอุปสรรคปัญหาที่ต้องอดทนต่อสู้อยู่นะคะ อาจจะมีความลับปกปิดแอบทำอะไร พยายามเปลี่ยนแปลง ให้มันดีขึ้น จริงจังมากขึ้นก็ได้ จะมีการตัดสินใจอะไรที่ค่อนข้างเด็ดขาดนะคะ เขามีความคิดพิจารณาชั่งใจอยู่นะคะ เพราะเขาอยากทำให้มันมีความสุขมากยิ่งขึ้นในการตัดสินใจครั้งนี้นะคะ มาดูซิว่าแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงเขาคนเนี้ยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ สิบไม้นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สี่ถ้วยธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Judgment นะคะ ชาวธาตุเอ่อราศีกันนะคะ แล้วก็แปดไม้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ The Fool นะคะ ใต้สำรับเป็น High Priestess กรกฎ หมอรู้สึกว่าเขารู้สึกไงกับคุณนะคะ ยังอยากพยายามอยากไปต่ออยากเข้าหาอยู่ สี่ถ้วยคืออะไรหมอขอดูสี่ถ้วยหน่อย สิบดาบ เขาอยากเข้าหาแต่กลัวคุณไม่สนใจหรือเปล่า เขารู้สึกเบื่อเซ็ง รู้สึกเจ็บปวดเสียใจอยู่นะคะ แต่ว่าเขาจะเขาตัดสินใจแล้วที่จะติดต่อไปหาคุณแบบกระทันหันนะคะ จะติดต่อไปแบบรวดเร็วตอนนี้แหละมา ไม่นานนี้แหละ แบบปุบปับเลยเขาคิดได้เขาก็จะทำเลยนะคะ เพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ เพื่อเริ่มต้นใหม่ ขอดู High Priestess หน่อย High Priestess คืออะไร อืม เขาเห็นว่าคุณมีเสน่ห์มากนะ High Priestess ได้เก้าถ้วย เก้าเหรียญเนี่ยนะคะ ธาตุดินกรกฎพิจิก เอ้ย ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เขาเห็นว่าคุณดูดีมีเสน่ห์อยู่ได้ด้วยตัวเองมีความมั่นคงมากอะไรอย่างเงี้ย The Fool คืออะไรขอหนึ่งใบกับ The Fool หน่อย สิบถ้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน หมอรู้สึกว่า ก็คือคุณนั่นแหละ คนที่เขารักคนที่อะไรเนี่ยนะคะ เพราะเขาอยากติดต่อไปหาคุณน่ะ อยากเข้าหาคุณน่ะ อยากพยายามเนี่ย เขามีความเจ็บปวดเสียใจ ยังผูกพัน ยังเป็นครอบครัว อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็คือคุณนะคะ คือเรื่องที่เขา เรื่องที่อยู่ภายใน เรื่องที่อยู่ภายในใจของเขานะคะ ก็คือคุณนะคะ เกี่ยวข้องกับสิ่งที่หมออ่านไปนะ อืม มาดูซิว่าบทสรุประหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงนะคะ ขอสามใบสิ บทสรุประหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงนะคะ หนึ่งดาบนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม อัศวินถ้วย ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน The Tower นะคะ ราศีเมษได้คนเกิดวันอังคาร The Tower คืออะไรขอหนึ่งใบกับ The Tower หน่อย หกเหรียญนะคะ หกเหรียญชาวธาตุดินกรกฎพิเออพฤษภกันมังกรนะคะ หมอเป็นอะไรเนี่ย หกเหรียญคืออะไรนะคะ หกถ้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน หกถ้วยคืออะไร เก้าถ้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เก้าถ้วยคือ หมอคิดว่าเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะมาเคลียร์มาคุยกับคุณเดินทางมาหานะคะ อะไรที่มันจบพังกันไปนะคะ เขาก็จะกลับมาให้โอกาสนะคะ คุณกับเขาจะให้โอกาสกันและกันได้กลับมาหากันอีกครั้ง มีความสุขด้วยกันอีกครั้ง เพราะว่าก็ยังรู้สึกชอบ ยังสนใจ ยังรู้สึกดี แล้วก็คิดถึงอยู่นะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปแบบปุบปับกระทันหันเลยด้วยซ้ำนะคะ อืม เดี๋ยวมาดู เอ่อ ลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องระหว่างคุณหรือเขาหน่อยสิ เพิ่มเติมนะคะ <laughs> ไพ่ตก เรามาดูลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องระหว่างคุณหรือเขานะคะ ถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไร ถ้าเนื้อหามีส่วนแบบตรงนะคะ สักห้าใบเนาะ ราศีสิงห์นะคะ ราศีเมษนะคะ พิจิกนะคะ มีนนะ แล้วก็ธนูนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรนะคะ คุณหรือเขา หมอจะทำไพ่ตกหมดโต๊ะหรือเปล่าเนี่ย ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรคุณหรือเขาสามใบนะคะ Unlikely นะคะ อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ สอบถามถาม ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นๆได้นะคะ เพื่อนเขาครอบครัวเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ แล้วก็ get more information ก็คือหาคำตอบหรือว่า เออถ้าคุณอยากรู้อะไร คุณต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อย่าคิดไปเองอะไรเงี้ย get more information เนาะอืม ขออีกสามใบให้กับคนในคลิปนี้ มีใครบางคนสวมหน้ากากนะคะ หรือว่าทั้งคุณทั้งเขาเลย ไม่ไม่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงกับสิ่งที่คุณรู้สึก หรือในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณ deserve love นะคะ คุณคู่ควรกับความรักที่ดีๆนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ดีน่ารัก แล้วก็มีความรักความจริงใจนะคะ นะคะ playfulness นะคะ ก็คือคุณกับเขาเนี่ย มันยังมีความรักหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ คุณจะรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ด้วยจิตวิญญาณของคุณอะไรอย่างเงี้ย มันเวลาอยู่ด้วยกันมันมีความสนุกสนาน แล้วมันเหมือนแบบมีแสงที่ส่องออกมาเวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบเติมเติมเต็มให้กันและกันประมาณนี้นะคะ โอเค นี่ก็คือคลิปคลิปนี้เนาะ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ Subscribe ให้หมอด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ได้นะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมนะคะ สามารถแอดไลน์ The Moonwitchery ได้ตามหน้าจอนี้เลยนะคะ หรือว่าทางช่องทาง Facebook กดตรงเพิ่มเติมนะคะ จะมีรายละเอียดช่องทางการติดต่อแล้วก็แพ็กเกจอื่นๆอยู่ราคานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ